อ่ะสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องแม่เหล็กกันต่อนะครับทีนี้มันจะเป็นภาคต่อของเอ่อแรงระหว่างประจุเอ่อแรงจากประจุเนื่องจากสนามแม่เหล็กนะครับทีเนี้ยเรามาตั้งคำถามกันนิดนึงว่าถ้าเกิดว่ามีลวดตัวหนึ่งนะครับซึ่งเรารู้ว่ามันน่าเป็นโลหะ มีประจุไหลอยู่นะครับอ่ะโดยที่ตัวแทนการไหลของประจุเราจะใช้เป็นตัวแปรที่เรียกว่ากระแสนะครับ โดยเราเรียนมาจากไฟฟ้ากระแสตรงเราว่าประจุบวกไหลก็ต่อเมื่อมีเป็นกระแสไฟฟ้าไหลเท่านั้นนะครับ อ่ะ ถ้าให้กระแสไฟฟ้าไหลในทิศทางประมาณนี้เนาะกระแสไฟฟ้าไหลไปจากซ้ายไปขวาคำถามก็คือ มันจะเกิดแรงอะไรขึ้นกับไอตัวขดลวดทั้งขดเมื่อมีกระแสไหลผ่านนะครับ อ่ะ ก็ถ้าเกิดว่าเราสนใจแค่ประจุหนึ่งตัว ก็ใช้กฎมือขวา cross vector เอานะครับมันก็จะได้ทิศที่มันจะวิ่ง ขึ้นข้างบน อย่างนี้ นี่คือแรงเนื่องจากสนามแม่เหล็กนะครับทีเนี้ย แรงเนื่องจากสนามแม่เหล็กเนาะเราคิดว่ามันต้องเป็นแค่ ประจุหนึ่งตัว ก็ใช้แค่สูตรนี้ไปก่อนเนาะ ทีเนี้ยถ้าเกิดเราเปลี่ยนใหม่เออเราไม่สามารถรู้ความเร็วจริงๆของประจุที่ไหลอยู่ในขดลวดได้ เนาะเพราะว่าเรารู้ว่า I เท่ากับ V A N E อึ๊บตัวเนี้ย มันค่อนข้างจะหาตัวแปรแต่ละตัวยากอยู่เหมือนกันนะครับในทางในทั่วๆไปดังนั้นเราเลยมาคิดใหม่เออ ถ้างั้นเราก็กำหนดช่วงแคบๆสักช่วงหนึ่งแล้วกัน ที่ประจุไหลจากบวกนี้ไปถึงฝั่งเนี้ยใช้เวลาแค่ t เท่านั้นนะครับ อ่ะก็คือสมมติว่าตรงนี้เป็นจุด P ตรงนี้เป็นจุด Q เวลาจาก P ไป Q เป็นเวลาค่าหนึ่งนะครับอ่ะเราก็จะรู้ว่า V จะต้องเท่ากับ L เนื่องจากครูกำหนดไว้ว่าเป็นระยะ L นะครับ มันก็จะเป็น L ส่วนด้วย ที พี คิว นะครับ อ่ะเราก็เอา V ตัวนี้เข้าไปแทนในสูตร สายมือนะครับมันก็ได้เป็น Q คูณกับ L ส่วนด้วย ที พี คิว นะครับ แล้ว cross ด้วยเวกเตอร์ B เหมือนเดิม เราจะได้ว่า เนื่องจากประจุนิยามของเขาไอ้ประจุกับกระแสเนาะนิยามเราจะคล้ายๆกันก็คือ I เท่ากับ Q ส่วน T อ่ะคล้ายๆกับข้างบนนั่นแหละ ก็จะได้ว่าเราสามารถยุบเจ้าทั้งก้อนนี้เนาะให้กลายเป็นเหลือแค่ตัวแปรเดียวคือตัวแปรของกระแส โดยเรากำหนดว่า L คือทิศทางการไหลของกระแส นะครับถ้ากระแสไหลจาก P ไป Q เวกเตอร์ L ก็ต้องชี้ไปทางทิศนั้นเช่นกันนะครับ เราก็จะได้ว่าสูตรสองสนามแม่เหล็กที่มีกระแสไหลผ่านจะได้สูตรหน้าตาประมาณนี้ โดยทุกอย่างยังอิงตามการ cross vector ตามกฎมือขวาเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้สมมติว่าอ่ามาเจอตัวอย่างอันนี้เนาะ กระแสไหลไปด้านขวาเราก็เอาสี่นิ้วสี่นิ้วชี้ไปทางด้านขวากำตามทิศสนามแม่เหล็ก จะได้นิ้วโป้งชี้ไปทางแรงนะครับ แสดงว่ามันจะต้องเกิดแรงผลักขึ้นข้างบนประมาณนี้นะครับ กรณีจุดก็ทำคล้ายๆกันแล้วแต่ครูคงไม่ทำซ้ำแล้วนะครับ เหมือนกับในตอนทำในประจุนะฮะอ่ะมาดูตัวอย่างกัน ข้อแรกนะครับคือเขาบอกว่ากำหนดให้กระแสไหลจาก A ไป B มีขนาด ศูนย์จุดห้า แอมป์ มีสนามแม่เหล็ก ศูนย์จุดสี่ เทสลา ถามว่าเกิดแรงกับกับไอ้ขดลวดนี้เท่าไหร่นะครับ ซึ่งดูแล้วเนาะกระแสไหลจากซ้ายไปขวา แสดงว่าจะต้องเกิดแรงดึงขึ้น อย่างนี้นะครับ อ่ะทีนี้เนื่องจากเขาถามแต่ขนาดเนาะดังนั้นช่างหัวทิศทางไปนะครับ เอฟ บี เท่ากับ ไอ แอล บี sin เซตา โดยที่เซตาเป็นมุมที่ทำระหว่างกระแสกับสนามแม่เหล็กนะครับ ซึ่งอันนี้รู้เลยว่ามันเป็นเลขหนึ่งแน่เพราะมันตั้งฉากกัน อ่ะ I ก็คือเลข ศูนย์จุดห้า L มันคือ สิบ เซนนะครับ ส่วนตัว B ก็คือ ศูนย์จุดสี่ อ่ะ แล้วก็จัดการบวกลบคูณหารเลขให้เสร็จเนาะ มันจะได้เลขอะไรนี่ สอง มิลลินิวตันนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ ข้อถัดไปจะเริ่มเป็นข้อที่ค่อนข้างประยุกต์ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ทีเนี้ยครูบอกว่าให้ลวดแข็งๆ เอ บี เนี่ยมันเออเป็นลวดเนาะ เป็นลวดที่แบบเป็นตัวนำแบบความต้านทานน่าจะต่ำมากๆเลยนะครับ ต่อต่อกับแบตเตอรี่กับความต้านทานตามรูปนี้ แล้วก็มีสนามแม่เหล็กตามทิศตามรูปนะครับ อ่ะซึ่งถ้าเกิดเราสมมุติว่าไอ้ขดลวด เอ บี เนี่ยมันเป็นขดลวดที่แบบความต้านทานเป็นศูนย์เลย แสดงว่ากระแสไหลครบวงจร หรือก็คือเราสามารถมองได้ว่ามีกระแสไหลลงข้างล่างประมาณนี้นะครับ ทีนี้จากการ cross vector เราก็จะรู้ว่าจะเกิดแรงเนื่องจากสนามแม่เหล็กไปทางด้านขวามือ อืม ประมาณนี้ จาก F เท่ากับ I L B sin theta ครูขอเขียนว่ามันเป็นหนึ่งเลยละกันเนาะ แต่หลังๆครูอาจจะเริ่มเขียนเป็น ไอ แอล บี ก็ได้นะครับ เพราะว่าเริ่มขี้เกียจมากๆ I คือขนาดของกระแสเนาะ จาก V เท่ากับ ไอ อาร์ V คือ สิบสอง R คือ สาม I ติดไว้ I เลยได้เป็นเลข สี่ แอมป์ ก็แทนเลยเนาะ สี่ แอมป์ L นะครับ เขาบอกไว้แล้วว่าคือเลข ห้า เซน ก็ ห้า คูณ สิบกำลังลบสอง B คือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับ แล้วก็คูณเลขให้เสร็จเนาะ ครูขอตอบเลยแล้วกันโดยไม่คูณเลขต่อแล้ว เพราะ อ่า อันนี้บอกเป็นทริคนะครับ อันนี้คูณกันได้ ยี่สิบ เนาะ สอง มันคูณกับ สิบห้า มันต้องได้ สาม ครูเลยเดาเลยเป็น choice ที่มีเลข สาม จบ ไม่คิดต่อแล้ว ประมาณนี้นะฮะ อ่ะ ข้อถัดมานะครับ อันนี้จะเริ่มแบบปวดหัวนิดนึง เขาบอกวางลวดตามนี้เลยนะครับ อยากรู้ว่าแรงที่กระทำต่อลวดทั้งหมดเนี่ยมีค่าเท่าไหร่บ้าง อ่ะ ทีนี้นะครับ ข้อนี้อาจจะเลอะดูแล้วปวดหัวนิดนึงนะฮะ อืม อ่า เนื่องจากแรงที่กระทำนะครับ มีทิศอะไรบ้างเนาะ อ่า กระแสไหลตามนี้ ขึ้นนี้ ลงนี้ แล้วไปทางด้านขวา อ่ะ เรามาดูก่อนเนาะ แรงแต่แต่ละอันมันเป็นเท่าไหร่บ้าง อย่างอันแรกนะครับ ทิศลง อันที่สองนะครับ จะมีทิศประมาณนี้ ถ้าเรารู้มุมเซตานี้นะครับ อ่ะ เราจะรู้อะไรอีก เราจะรู้ว่าอันนี้ก็มุมเซตาด้วยนะครับ อืม แรงที่เกิดขึ้นนะครับ ตั้งฉากแน่นอนเนาะ กับทิศการไหลของกระแส อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เซตา อันนี้ก็ลงมา อืม ทีนี้ ต่อไปเราต้องมาหา F แต่ละตัวกันเนาะ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ แล้วหาผลรวมของแรงทุกแรงมารวมกันแบบเวกเตอร์นะครับ ทีเนี้ยเนื่องจากว่าครูขอใช้ trick เพิ่มอีกนิดนึงนะครับ เอฟ สอง เอฟ สาม เนี่ยครูเห็นว่า เอ้ย มันขนาดเท่ากันแน่เลยเพราะความยาวของขดลวดเท่ากัน อ่ะ ถ้าแตกเวกเตอร์ ขนาดของแรงของด้านนี้กับอันนี้มันจะหักล้างกันเองต้องหายไปหมด ดังนั้น มันจะเหลือแค่แรงลงมาข้างล่างเท่านั้นที่เอามาบวกกันแล้วมันไม่ติด เอ่อ มันไม่เป็นศูนย์นะครับ หรือ เอฟ สอง cos theta เอฟ สาม cos theta เดี๋ยว cos theta หาไงเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ ครูเริ่มจาก เอฟ หนึ่ง ก่อน มันต้องเท่ากับ เอฟ สี่ แน่นอน ซึ่งเท่ากับ I L B จบนะครับ ต่อไปมาหา เอฟ สอง แล้วกัน เอฟ สอง คือ I L ของเราคือความยาวขดลวดมันเป็น A คูณ B นะครับ ต่อไป cos theta เนาะหายังไงดี วาดรูปสามเหลี่ยมอันนี้นะครับ ความยาวของขดลวดตรงนี้ L เขาบอกด้านกว้างตรงนี้ A เราได้ได้ได้แล้ว cos theta ก็เลยเป็นเลขข้ามส่วนชิดส่วนฉากก็เป็น L ส่วน A นะครับ อ่ะ ซิกมา F ของเราจึงเป็น สอง ไอ แอล บี ชุดที่หนึ่ง บวกกับ สอง ไอ เอ บี cos theta สอง ไอ แอล บี เขียนไว้ก่อน สอง ไอ เอ บี ติดไว้ cos theta คือ L ส่วน A นะครับ A ตัด A โอ้ บังเอิญเหลือเกินได้ สี่ ไอ บี แอล ละกันเนาะจะได้เหมือนช้อยประมาณนี้นะครับ อ่ะ ข้อสุดท้าย ข้อนี้ยากที่สุดนะครับ ก็มาดูวิธีทำกัน เขาบอกว่าเขาวางวางรูปตามนี้เลยนะครับ มีบอกน้ำหนักมาให้ครบเลย แสดงว่ามันมีน้ำหนักด้วย มีแรงตึงเชือกด้วยนะครับ แสดงว่าเออมันมีอีกแรงหนึ่งนะครับ คือแรงของสนามแม่เหล็กด้วย แสดงว่าขดลวดมันต้องหน้าตาแปลกๆไปอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วแหละ อ่ะ เนื่องจากว่าเขาบอกสนามแม่เหล็กวิ่งขึ้นนะครับ อ่า ถ้าเรามองเราเลือกที่จะเอาตามองเข้าไปจากด้านนี้นะครับ สิ่งที่เราจะเห็นเนาะ อันนี้เป็นเพดานนะครับ อ่ะ เรามาดูก่อนว่าทิศทางของตัวสนามแรงเนื่องจากสนามแม่เหล็กมันเป็นยังไงบ้างเนาะ ถ้ามันไม่มีสนามแม่เหล็กนะครับ เชือกมันจะอยู่ประมาณนี้ อืม แต่ถ้าเกิดว่ามันมีกระแสไหลเมื่อไหร่ เราลอง cross vector ดู มันจะมีทิศทางชี้พุ่งออกจากกระดาษนะครับ เป็นทิศ F แสดงว่าเกิดแรงไปทางด้านนี้เนาะ อืม สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ มันจะกลายเป็นว่ามันจะเป็นอย่างนี้แทน ปุ๊บ และมีน้ำหนักวิ่งลง อย่างนี้ อืม แล้วเป้าหมายของเราก็คือเราต้องหาตัว T ให้เจอนะครับ ว่าเป็นเท่าไหร่ อ่ะ เนื่องจากว่าเขาไม่ได้บอกความยาวเชือกหรืออะไรเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าเราจะหาเซตาได้ยังไงนะฮะ อ่ะ หาทั้ง T หาทั้งเซตาหาอะไรทุกอย่างครบเลย อ่ะ มาดูก่อนเนาะว่ามันโจทย์ข้อนี้มันจะทำได้ไหม อันนี้จะเป็น T อุ้ย T cos เซตาอันนี้เป็น T sin เซตาแรงด้านขวาเป็น เอฟ บี แรงลงข้างล่างเป็น เอ็ม จี นะครับ อ่ะ T sin เซตาเท่ากับ เอฟ บี T cos เซตาเท่ากับ เอ็ม จี เอาละครูขอเอาทั้งสองสมการหารกันละกันเนาะ และแทนด้วย เอฟ บี เท่ากับ ไอ แอล บี นะครับ แทนตัวแปรไว้ก่อนเลยเนาะ มันจะได้เป็น tan เซตาเท่ากับ ไอ แอล บี หารด้วย เอ็ม จี เอาละ อันนี้ค่อยแทนเลขได้นะครับ I ก็คือเลขเท่าไหร่เอ่ย สิบ แอมป์ L คือ ศูนย์จุดหนึ่ง B คือ เขาบอก B มาไหมเนี่ย หนึ่ง เทสลา โอเค M คือ ศูนย์จุดหนึ่ง G คือ สิบ ละกันเนาะ โอ้ เหลือ หนึ่ง เลย อ่า แสดงว่าครูเดาเลย เซตาเท่ากับ สี่สิบห้า แน่นอน นะฮะ อ่ะ และที่เหลือครูก็แค่เลือกว่าเอาสมการใดสมการหนึ่งมาแทนเนาะ ครูเอาสองแล้วกัน เพราะครูชินกับมันมากกว่าเนาะ มันก็จะกลายเป็น T cos สี่สิบห้า จะเท่ากับ M คือ ศูนย์จุดหนึ่ง G คือ สิบ นะครับ มันได้เลขหนึ่งพอดี T ของเราจึงต้องเท่ากับ รูทสอง นั่นเอง ใครตอบรูทสองนะครับ ผิดนะฮะ เพราะว่าอะไรเนาะ มีเชือกสองเส้นนะครับ แสดงว่าที่แรงตึงเชือกแต่ละเส้นจะมีค่าเท่ากับ รูทสอง แล้วหารด้วยสองนะครับ อ่ะ แรงใน เอ่อ แรงที่เกิดจากขดลวดที่มีกระแสไหลผ่าน เนื่องจากสนามแม่เหล็กก็จะจบลงประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ